ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ FC ທັງຜູ້ເກົ່າຜູ້ໃໝ່. ມື້ນີ້ກະຫາຍກັນແລ້ວສົງການພີ່ນ້ອງເອີຍ. ວັນນີ້ກະຊິໄດ້ເຂົ້າປ່າຫາຢູ່ຫາກິນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ມານຳກັນ2คน จักสิได้กินหรือบ่เด้อพี่น้องเอ้ย ติดตามเบิ่งนำกัน มื้อนี้ก็มานำนายพรานสีพี่น้องเอ้ย
สบายดี <laughs> วันนี้ก็อยากฮ้อนแหน่นึง พากันย่างมาจากกินส้มก็เลยกินส้ม
แก่แต่บุญพุ้นตินี่ มะม่วงนี่
แม่นแม่นแม่น
<laughs> กินให้ส่วงพี่น้องเอ้ย ปกติแล้วปีหนึ่งมีเทื่อเดียว พากันสังสรรค์กัน บ่าวต้นกับพรานสีก็เอานำกันก็มื้อหนึ่งสองมื้อพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น
โอ้ย เป็นตาแซ่บอีหลี พรานสีกินมะม่วงพี่น้องเอ้ย โอ้ มะกล้วยสุก ก็ได้ปลา ติดไปกินนำทางพี่น้องเอ้ย ทางเข้าไปก็ยังไกลอยู่ เห็นหอยกระหอกพี่น้องเอ้ย หอยกระหอกกินกล้วย สิเพิกอยู่แถวนี้แหละพี่น้องเอ้ย กระเต็นน้อยตัวหนึ่ง นี่พี่น้อง สองแต้มละ นั่งเพิกต่อ เพื่อกระหอกเข้ามาตอนค่ำพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็ประมาณ 4-5 โมงแล้ว ยังบ่เข้ากระหอก เอาพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็มืดค่ำละ วันนี้บ่าวต้นก็สิออกลัดแลงก่อน แล้วก็สิเลาะไปพบกับพรานสีทางหน้าพุ่นละ จักพรานสีฮอดไสละ โอ้ พรานสีไปดังไฟไปท่าละ เนี่ย
มาเลิกแท้
โอ้ย
เขาท่าแตะโดนเพิ่นมา เขาว่ายุ่มเจ้าหมด
ข้อยไปก็ไปทำอิดหัวแลงเนาะ ไปเฝ้ายิงกัน นกก็บ่ได้
เจ้าได้สั่งคือว่าซาแท้
นกกดนั่นแหละ ยิงบ่ถืก
เฝ้านกกด
เออ นกกด แล้วบัดนี้ข้อยก็เลาะก้านมานำก็บ่เห็นหยัง
เออ ไปย่อแล้วเฝ้านกกด นกกดว่าเขาอยู่กับอี แต่เขาก็อยากยิงไก่ป่า ไก่ป่าสะถึงจอกจอกจอก เอาไปมาบ่ได้ยิงหยังเลย มามีแต่คนยิงเอาหนูนั่นแหละ หนูสองตัวนี่
โอ้ย ตายแล้ว
เออ ผลงานสองตัว
เจ้ายิงได้ใหญ่กว่าข้อยนี่
ใช่เจ้า
ก็ได้กระเล็นตัวน้อยๆ นี่ โอ้ เสียดายนกกด มันเข้าภาพกันสองตัว
ยอมจะแล้ว เผานกกด เก้าโมง เผากันเลย บ่ นกกดกินกันง่ายๆ เองนะ
นกกดมันข้อยยิงที่หัวแลงแล้ว ข้อยอาศัยว่าข้อยเลาะกลางคืน อาศัยว่าเพื่อเฮาได้เห็น เพื่อเห็น เพื่อเจอเห็นนี่ โชคเฮาได้คันเจอเห็นนะ มันเคยป่าดงแบบนี้ออกนะ เห็น บ่เห็นนะ เห็นแสงตอกแสงตาเมาแบบนี้นะบ้า ทวนเพิ่นจักบาทแล้วแหละ
ไอ้สิเพิ่น
เออ ไอ้สิจักบาท บ่ได้ไอ้จักบาท
มาหาหน่อย กินข้าว
เอ้า ข้าวเขาบ่ได้ถือมาได้ข้าวใด
อ้าว ข้อยบอกเจ้าถือมาไปถือ
แล้วเฮ็ดอะไรบัดนี้ครับ
คักว่า
ข้อยก็บ่เข้าใจเด้อตอนนั้นเลย
เอาต้องขอโทษ โทรหานะ
ข้อยละคิดว่าเฮามาเลาะแล้วสิแลงๆ แล้วสิค่อยพากันกลับ ไหน หายิงนกยิงหนูนะ โอ้ อยากเข้าไปเนาะ
เช้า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  ข้อยบ่ได้กินข้าวก็เมือได้ข้อยนี่ บ่ได้อยู่เลย
เมือเนาะ ค่อยการเมือเลยเนาะ เดี๋ยวก็ย่ามันเนาะ
กลับ 1 โมง ประมาณ 1 โมง
พุ้นแหละ นี่แหละผลงานของเฮาพี่น้องเอ้ย กะเล็นสองโต หนูสองโตกับบ่าวสี นี่แหละหากินเทื่อได้เทื่อบ่ได้พี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเอ้ย หลังจากเขามาหาอยู่หากินนี่ก็บ่ได้หยังหลายดอก ได้กระเลน2โตได้หนู2โตกับพานสี่นี่เข้ากับบ่ได้ถือพี่น้องเอ้ย สิได้ออกเมื่อเลยพี่น้องเอ้ย เอาพบกันใหม่ในมื้อหน้า สบายดี